เอาใจช่วยไดไดอาน่าไม่ยอมให้เกิดการสูญเสียข้างถนน คุณไดไดอาน่านะครับโพสต์นาทีฉุกเฉินนะครับเดินหน้าจัดเครื่องปั่นไฟนะครับพ่วงสายออกซิเจนนะฮะเข้าช่วยเหลือคุณลุงข้างถนนนะครับที่กำลังเดินทางไปตรวจโควิด สิบเก้า แต่ว่าเป็นลมไปข้างทางซะก่อนครับ เหตุการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จบชีวิตกลางถนนเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนความรู้สึกของคนไทยมากๆเลยนะครับและถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับของวิกฤตการแพร่ระบาดในระลอกล่าสุดนี้ครับ ด้านคุณไดไดอาน่านะครับนักแสดงและพิธีกรนะฮะได้ออกมาช่วยเหลือวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการเราต้องรอดทั้งนำส่งผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลจัดหายาให้ผู้ป่วยรักษาตัวที่บ้านโดยล่าสุดไดไดอาน่าได้ช่วยคุณลุงที่เป็นลมขณะเดินทางเพื่อเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเธอและทีมงานเนี่ยได้เข้าให้การช่วยเหลือโดยพ่วงเครื่องปั่นไฟนำออกซิเจนให้คุณลุงทันทีทั้งนี้คืบหน้าล่าสุดนะครับคุณลุงเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับและได้รับการตรวจโควิด สิบเก้า โดยทีมงานของไดไดอาน่าด้วยวิธีการ swab เอ ที เค และผลยืนยันพบเชื้อขณะนี้เข้าพบคุณหมอและได้รับยาเรียบร้อยแล้วล่ะครับและมาพบกับอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยสังคมกันครับเรียกได้ว่าเป็นคนดังอีกหนึ่งคนนะครับที่มีจิตอาสาไม่น้อยเลยนะครับสำหรับคุณบุ๋มปนัดดาโดยที่ผ่านมานี้ในฐานะที่เธอเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรทำดีจึงได้นำทีมช่วยเหลือสังคม ทั้งคอยมอบวัคซีนยังชีพให้กับชุมชนที่ขาดแคลน หรือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation และบริการรถรับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปรักษาด้วยเช่นกันแน่นอนว่าทำให้หลายคนซาบซึ้งใจไม่น้อย แต่ช่วงหลังๆที่ผ่านมานี้ก็เกิดเรื่องราวไม่ค่อยดีกับทีมช่วยเหลือของเธอสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมารถพยาบาลของทีมคุณบุ๋มปนัดดาก็เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงนะครับเบรกกระทันหันจนทำให้รถของเขาเนี่ยต้องหักหลบแล้วพลิกคว่ำขณะที่ส่งผู้ป่วยจากกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อไปรักษาตัวที่จังหวัดมหาสารคามแต่โชคดีที่ทุกคนเนี่ยปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็เกิดเหตุร้ายอีกแล้วครับเมื่อทางด้านคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยได้โพสต์ภาพรถกู้ภัยนะครับที่อยู่ในสภาพพังยับเยินก่อนจะระบุข้อความแจ้งข่าวเศร้านะครับว่า ข่าวเศร้าวันนี้เราเสียมังกรไปหนึ่งรายมังกรอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิรับผู้ป่วยโควิดจากกรุงเทพกลับมารักษาตัวที่ชัยภูมิเกิดอุบัติเหตุเพราะมีรถยนต์ออกมาตัดหน้าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเฟรมด้วยนะคะ แฮชแท็กกู้ภัยมังกร
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ